สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมีเบาโตดไปหาเห็ดเนาะมาให้แม่แกงในต้นบ่ายๆนี่
อ่ามาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง สบายดีเด้อพี่พี เอฟ ซี ทุกคน แม่เพิ่นสิมาแกงพี่น้องเอ้ย
อ่า เห็ดผึ่งนี่เนาะ
มีเห็ดผึ้งมีเห็ดละโงกแหล้ว มีอันนั้นนำ
บ่ได้ตัดตีนบ่
แกงได้อยู่บ่แม่พอได้แกงอยู่บ่แถวนี้
เออพอได้แกงเด้อ
พอได้แกงหอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อมีไข่มานำพี่น้องได้ไหม
เอาแดงป้ามึงหาบ่เป็นบ่จักหา
ไข่เห็ดละโงก
ไปเอามีด
ว้าวเฮาหาบ่เป็นได้เข้าไปหมดป่าบ่ได้มี
เอามาดูอันนะฮะ เอามาดูมีด
อืม
มีดมีด
อืมแม่ซีเป็นเน็ตเด้อพี่น้อง เฮ็ดเป็นได้เวลาอนาหมอกอนามัยบ่ให้มันเปื้อน
แม่นอยู่
แม่เป็นเฮ็ดได้ตัวนี้ อีแม่อยากไปบ่แม่มื้อหน้าสิพาไปขุดจิหล่อ
ไปเลย
หลายให้ลีได้จิป่มหาจิหล่อ
บ่ มันอยู่นั่นใจอัน
ฮะ เอ้าอยู่ในป่าแล้วมันอยู่ก็เป็นคอยเป็นคอยอยู่มันแบบมันบ่ได้มีไร่นาไผเด้มันเป็นแบบ
มีมาอีกบ่
ดิน ดินเพียงฮู้ใกล้ๆคุ้มก็ตื้นๆหนึ่งเพียงขาศอกนี่ก็ได้นะ
โอ
โตส่ำนิ้วก้อยนิ้วก้อยนี่
้ ไปเลย
อืม เบิ่งพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
จุ่มๆเด้อันนี้เห็ดละโงกนี่นี่
อืม
ละโงกนะ
พอดีได้กินบาทหนึ่งนะแม่เนาะ
อืมแซ่บเลยอ่า
เขาไปบางคนเขาก็ได้เห็ดปวกได้แม่เอ้ย
ฮ่า
เห็ดปวกมื้อน่ะเขาเอาเป็นเป็นขู่ไปแล้ว
ฮ่าบ่ ไป
เดี๋ยวสิเปิดเบิ่งให้เด้อในคลิปเดี๋ยวอยากเบิ่ง
อืม
ให้แม่เพิ่นอนามัยก่อนพี่น้อง
ล่างล่างก่อน
แกง
นี่เห็นบ่เนี่ย
แกงกินยามแลงหรือยามตอนนี้ก็ได้
ตอนบ่ายก็ได้
กินตอนบ่ายก็ได้เนาะ
ตอนแรกก็ได้
ช่วงสามสี่โมงเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็มีอันนี้บ่แม่เครื่องแกงนะแม่
อืม
เครื่องแกงเด้อพี่น้อง
คือเครื่องแกง
ประมาณนี้พอดีได้กินบาทหนึ่งเฮาก็บ่ได้กินโดนเลยนะแม่เอ้ย
ไม่ได้กิน
แกงอันนี้แกงเห็ดละโงกนะ
อืม
ไปซื้อเนี่ยโอ้ยแพงเลยนะแม่ฮอดแล้วประมาณสามสิบเนาะประมาณนี้
พูดเลย
สามสิบหาสามพันหมดเลยพี่น้อง
อืม โลหนึ่งสี่สิบบ่
ติดเป็นโลได้บ่นี่เนี่ยวะเกือบได้พอแล้วเนาะ
ป้า ได้อยู่โล เออเกือบโลพอแล้วครึ่งโล
มีเห็ดอันนั้นนำได้แม่
เบิ่งแล้วก็
เห็ดละโงกแล้วก็เห็ดเห็ดหยังก็เห็ดเห็ดเพาะก็มีได้เด้
เฮ็ดพึ่ง เออมีหนพิษโพเจ้าก็ชุดเจ้าหาบ่เป็นบ่
โอ้ยอย่าเว้านะหาบ่เป็นนะ
บ่แล้วอย่ามันมีเห็ดโพเนาะ
<laughs> เดี๋ยวสิพาไปหาแต่ว่าสิหาได้
อืมได้แล้วแบบนี้
แต่ว่าอยากไปหาขุดจิหล่อสิพาไป มักขุด
ย่านหนทางบ่เอื้อน
บ่เปื้อนเอาไปตลอด เฮ้ยอ้นเราก็ไปขุดจิหล่ออยู่นั่นมันก็ละลายนะกับ
เราได้ลายบ่
กาน่าแหละอ้ายเพิ่นนะ
ขี่รถไปบ่
อืม พามาเบิ่งพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นอนามัยเฮ็ด ที่หามาได้
ไปใส่หมดสังดิน
เฮ็ดงาน
โอ้ ไปเฮ็ดงาน
ดอกใหญ่ดีเนาะแม่ผู้ดีงามเนาะ
อืม
กำลังสิบานเด้นี่
ป้าถูมันหักก็ออกในหันได้ค่ะ
อ้าวก็หากออกแล้วฝนตกเอาหัวฝนตกเอาจังไป
อืม
คลิปนี้สิยาวหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายตอนแม่เพิ่นเฮ็ดน้ำกินน้ำพี่น้องชมกันเลย
อืม ป้าเจ้า คะแนนโละๆนี่ยันมีหลายหมู่ก็มันออกหมู่เดียวได้นี่ ออกหมู่เดียว
ออกมันก็หลายวางนะมันออกในโคก
อันนั้นแหละจังว่า
มันออกวางนี่วางนี่วางละสองสามดอกเลยนะ
เออเพิ่นก็ไปหาบ่
อืม
มีบ่คนไป
โอ้เต็มป่าไปแล้ว
ไปฮะ
อืม
โอ้ มันมีแต่ดอกจูมๆนี่ไข่มันนี่เฮ็ดละโงก
ไข่มันแซ่บไหมเนาะแม่เนาะ
โอ้ มันเสพแล้ว
มันแซ่บทำไข่มันเลยเนาะ มื้อหน้าจังสิไปขุดจิรอ
เสียมให้มันได้เสียมดีกว่านะเฮ้ย
พาไป สิไปขุดนะ
เสียมบ่ดี
บ่ยากดอกเสียมไปเดี๋ยวเรายืมให้ได้นะก็ได้ ไปอดแล้วไปขุดดำสมงสองสมงแล้วก็ขุดได้ร้อยห้าหกสิบพู้นกับ
อ๋อบ่ได้เลิกแม่นบ่
ประมาณเพียงสองนี่
โอ้โธ่
อ่าพี่น้องแม่ซี่เพิ่นก็สิได้เริ่มแกงเลยเด้อพี่น้องกะ มีเครื่องปรุงเพิ่นใส่ลงไปเนาะ แม่ซี่ยังบ่ได้ปรุงเด้อพี่น้องมีแต่เพิ่นใส่ข้าวเบื่อเข้าไปบ่แม่นใส่แต่ยานางเด้อพี่น้องยานางแล้วก็ เครื่องปรุงเพิ่นนั่นแหละตัวที่ถ่ายเบิ่งนั่นแหละพี่น้อง ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย โหโห ฝนตกพี่น้อง
พริกอันนี้พี่น้อง เป็นพวกใช้บาทนี่ กระแดกนี่ กระแดก พอ มันจะขามันหมดอย่างเดียว
มีแต่ถ่ามันพดก็เด้อพี่น้องจังสิได้
ยังบ่ได้ปลูกแค่นี้
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
เออไม่มาแล้ว
เกลือพี่ทั้งไปทำกระปรุงแล้วมาเลยเด้อพี่น้อง เพิ่นจักเพิ่นใส่ตอนไหนพี่น้องเอ้ย บ่ตรวจไปวิ่งออกกำลังกายมาแล้วก็เพิ่นปรุงเลยพี่น้องฝนตกเนี่ย ปรุงแล้วแหละอ้าวตอนนี้ก็เริ่มสุกเลยเด้อ พี พี เอฟ ซี ทุกคน
เหมือนที่เขาจะแย่งเขา
หน้าตาพี่น้อง น่ากินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ดู
ปลาหอมเลยพี่น้อง อ่าชื่นใจ มามาเบิ่งตอนสุกพี่น้องว่าจะหน้าตาเป็นจังไดเนาะ
เองขยันเบื่อ
อ่ะ สบายดีพี่น้อง แกงหน่อไม้แม่เพิ่นพี่น้องเสร็จแล้วเด้อพี่น้องมามากินนำกันพี่น้อง
แกงเห็ดเด้พี่น้องบ่แม่นว่าแกงหน่อไม้เด้อเด้อ
บอกพี่
เบ้าโตดเบ้าพริกเลยฮะ
มันอะกลิ่นมันคือกันอะไรเด้อ
อ้าวก็ต้องได้ใส่ผักขะแยงเนาะ อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันเด้อตอนเย็นๆค่ำๆนี่
กลิ่นคือกันกับแกงหน่อไม้
อันเดียวแล้ว บ่โตดเพิ่นไปหาเห็ดเนาะเพิ่นได้เห็ดเพาะโอ้ย
หล่อสมงปลายนี่
ป้าโต มื้อมื้อหน้าแล้วอ้ายไปนำเด้อ มาแกงเพิ่นชุ่มกันค่ะ แซ่บแล้วข่อยก็บ่กินฮอดข้าวแล้วมันนี่กินน้ำละละแล้วนี่ ข้าวน่ะแซ่บนี่ อยากให้เพิ่นกินน้ำเนาะบ่กิน แซ่บละ
ซูชิกับเห็ดปวกมันรสชาติเนาะ
อืม หาเอาค่ะ ถ้ามันหนทางเจ้าขี่เข้าไปแล้วมันเปื้อนบ่ พลาดบ่
บ่เพิ่นมันเป็นดินอันนั้นดินโคก
เออ
ทางเขาก็เห็นอยู่
ป้าโต
มื้อหน้าพาไปขุดจิหล่ออยากไป
โยได้เฮ็ดหาเฮ็ดนะดี เฮ็ดเพาะก็ออกจะหาบ่เป็น
เฮ็ดมันหาหลายคนแล้ว
เอาหาก็เป็นได้มันออกได้
แต่จิหล่อยังบ่มีไปขุด เขาบอกไปขุด
อืม
เข้าไปในป่าหน่อยเดียวนี่มีแต่ข่อยแม่เอาแนมเนี่ย
บ่
ไม่โตสำเนียงก้อยนี่ก้อยนี่ไปอดมาขุดนะ
อืม อืม แซ่บเนาะ
ใช่ดอกเหลืองๆไหม
เฮ็ดเหลืองเลยนี่เข้าใจบ่ ดอกเหลืองก็เป็นอย่างที่ว่ามันยอบลง
มันเป็นสีบ่
อืม
เนาะ ดอกเหลือง
เฮ็ดละโงกคัดเหลืองกลมฮะ
อืม
ฮะ
เฮ็ดขมมันนี่
บ่เฮ็ดว่าอันนี้มันเป็นเฮ็ดผึ่ง
อืม
เข้าใจบ่บ่แม่นขมได้ อืม พริกก็ได้บ่ได้ แซ่บ ปีนี้หมดปีแล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้กินฮักก็กินนี่
อืม เอาละกินกับมือทีบเลยพี่น้อย
บ่แล้วเนาะ ราคาก็สีแพงๆน่ะจะทำซีนพุโลหนึ่งห้าสิบโอ้
เออ
ห้าสิบพันได้นี่ เฮ็ดนี่ บ่ของธรรมดาได้ เฮ็ดละโงกนี่ได้นี่เด้นี่ แม่ก็เห็นอยู่ราคาแพงแล้วแม่บ่ซื้อมันแพงเกิน
ได้เห็นเหลือง
อืมแค่ละ อ๋อค่ะ น้ำตะนาง แค่ ซื้อแค่บาทหนึ่งเนาะ มันซื้อเขาไม่ละสี่สิบพัน
อืม
คันฝนตกแห้งๆเลยแม่ซีบ่ได้มานั่งกินน้ำแล้วแม่ซีย่านผ้าแตกพี่น้อง ย่านบ่ได้นั่งได้
ยันพาแตกบ่
ย่านได้
คนหากระยุดตกหน่อย
แซ่บเนาะ อืม อืมค่ะ
อืม อืม
แซ่บเนาะเฮ็ดเฮ็ดเพาะนี่แห้งแซ่บเจ้ากินมั้ย พอมันอ่อนกินมั้ยค่ะเฮ็ดเพาะกินมั้ย อันนี้เลยแห้งแซ่บ คันมันออกบนหนึ่งนี่เป็นพงๆเลยอันนี้ฮะเป็นคู่ มันโพงกันเจ้าคอยคอยลุกัน เห็นแล้ว ทั้งบ้านเนาะผู้มีป่าหาเนาะไม่ไปหาหน้าตะกะมาเลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อมาหาไปหาก็สุดป่าป่าบางใหญ่อะ
บอก อืม ไปกับตั้งเดินคน
มันเป็นสองป่าเลย มันจะเป็นป่าโคกแล้วเราที่ละโงกออก ตัวนี้จะเป็นป่าแคมแคมห้วย จะมีบางหน่อไม้ แล้วก็เห็ดปวก
ทางนี้ภาคคนทาง
เห็ดปวกออกเบิร์นบักหลาย
ทางไหน
เบิร์นเบิร์นนี่จะเป็นเห็ดละโงกเลยแถวโคกได้นี่
โอ้ พ่อพ่อจังหวัดก็อยู่ห้าชิ้นสบายทางนั้นเนาะ
อ้าวตักกระตอกกระแตนมันได้อึด พนำดุหา
กลางคืน โอ้ย่านทำเอ้ยย่าน เจ้าต้องใส่เกลือบุตร คือเกลือบุตรหาที่พันมาเนี่ย เดินทางแบบนั้น มันสะดวกไปเนาะ มีแต่ซื้อกับซื้อกับบ่มี บ่มีเงินแล้วพี่น้องเลย ซื้อกับซื้อ นี่มือซื้อมือบ่ในคะแนน มันบ่แบบมันโยกแล้วมันบ่ได้มีได้เห็ดแม่มัน มันบ่แม่ค่ะ
เฮ็ดน้องเลย
แซ่บนี่โอ้คักคักคัก คักเลย
ไข่มันแซ่บ อืม
นี่ก็ไข่เลยนี่ ไข่ได้ค่ะ
ไข่ ลองไข่มันนี่
ไข่พี่น้องเอ้ยความเป็นจูมนี่ จูมแซ่บแซ่บ
มันมันดีเลย
อืม คักเลย ปิ้งป่นก็คัก มันออกเป็นจุ่มบ่
อืมอ๋อสามสี่ดอกสามสี่ดอก
อืม เป็นหมู่ยันเจ้าหาตาบดีนี่
น้องพรได้หาซอยเนี่ยเฮาหาบ่ได้แม่นเลย
จักว่านะ ใคร ใครหา
น้องพร
โอ้
อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่โตกาขอจบขอลา พี พี เอฟ ซีไปก่อนเด้อพี่น้อง
เด้อนะ
ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องพี่น้องเนาะ
อืม
เพื่อพบพ้อในคลิปใหม่ๆพี่น้องเลย อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเลย ก็เอามากินข้าวแลงนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่ะ
แม่ละ
สบายดีพี่น้อง
อ่ะสบายดีพี่น้องเด้อมาฮอดนี่กับเมซี่จะขอลาแล้วนี่
อืม
อ่ะ
บายพี่น้อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย ให้บ่ตูดนะ อืม